เธอเปลี่ยนไปนะครับ สเปคสูงกว่าเดิมมากเลยนะสำหรับสินเชื่อ Xpress loan จากธนาคารกสิกรไทยนะ อัปเดตใหม่เลยนะครับนะก็คลิปนี้จะมาอัปเดตสินเชื่อ Xpress loan ของธนาคารกสิกรไทยนะครับและจะบอกด้วยว่ากู้ที่ไหนนะ ซึ่งขอบอกจุดเด่นๆก่อนเลยนะว่าทำไมคุณต้องมากู้ตัวนี้นะครับ
ผ่อนหมื่นละ 10 บาทต่อวันนะครับ โดยมีดอกจันว่าคำนวณจากสินเชื่อ 100,000 บาท ดอกเบี้ย 22%ต่อปี มีดอกเบี้ยทั้งสัญญา 64,63 บาท ค่างวดงวดละ 2,088 บาทต่อเดือน ผ่อนนาน 60 เดือนนะครับ ก็ประมาณ 10 บาทต่อวันนั่นเองครับ
ไม่มีสลิปเงินเดือนคุณก็มีสิทธิ์สมัครตัวนี้นะครับ แต่เบรกไว้เลยนะครับ คุณต้องมีใบทะเบียนพาณิชย์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอาชีพอิสระเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมมีตัวอื่นแนะนำนะ <laughs> กรณีเราใช้ธนาคารกสิกรไทยเป็นบัญชีหลักนะครับ เราจะรู้ผลอนุมัติไวขึ้นมากๆเลยนะครับ อาจจะประมาณ 5-10 นาทีด้วยซ้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่าวงเงินที่เขาให้มาเนี่ยมันน้อย หรือเราไม่ได้ใช้ธนาคารกสิกรไทยเป็นหลักนะครับ ก็คือเราสามารถเอาบัญชีธนาคารอื่นเนี่ยถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูเพิ่มได้นะครับ แต่มันก็จะช้าอาจจะ 3 วัน 5 วันนะครับนะ อันนี้แล้วแต่ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้นะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะ แค่กดไปดูในลิงก์ Shopee Lazada ที่อยู่ใต้คลิปเนี้ยครับ เป็นลิงก์ของหนังสือเล่มนี้นะครับ ปลดหนี้ทำยังไงนะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ ก็คือแค่กดลิงก์เนี่ยก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแล้วไปอ่านเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับนะ มันดีต่อคุณจริงๆนะ ใครที่เป็นหนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับหนังสือเล่มนี้เลยนะ ช่วยได้จริงๆนะครับ และที่สำคัญมากๆนะครับคือกู้ที่ไหนนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ และการกสิกรไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน ตัวเลือกที่มิจฉาชีพชอบเอาไปใช้เยอะพอสมควรเลยนะ ดังนั้นกู้ที่ไหนเนี่ยคุณต้องรู้นะครับนะ เข้าแอปธนาคารกสิกรไทยหรือ K Plus นะครับ สมัครเองทำเองทำได้เลยนะครับนะ ไม่ยากไม่ยาก หรือไปที่ธนาคารนะครับ มีเกือบทุกห้างนะครับ แต่ส่วนตัวนะ พอคุณไปสมัครที่ธนาคารปั๊บเนี่ยธนาคารพนักงานอ่ะเขาจะมักจะให้เราอ่ะสมัครผ่านแอปไปทีหนึ่งเหมือนให้เราไปนั่งสมัครผ่านแอปที่นู่นอ่ะ แล้วมีอะไรปั๊บก็ให้ถามพนักงานอีกทีหนึ่งนะ หรือว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ซึ่งชื่อเว็บไซต์นะครับกสิกร bank.com นะครับนะ ไม่มีชื่ออื่นนะครับ ดูด้วยนะกสิกร bank.com นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพบางทีก็เอา copy หน้าเว็บของกสิกรไทยมาใช้ แต่ว่าชื่อลิงก์อ่ะมันไม่ใช่นะ ดูนิดนึง ก็พอเจอชื่อหน้าเว็บปั๊บเนี่ยให้กรอกออนไลน์กรอกข้อมูลอะไรพวกนี้เดี๋ยวมีพนักงานกิ้งก้างมาหาเรานะครับ และถ้าเกิดเบื้องต้นได้เนี่ยเขาจะให้ไปส่งเอกสารที่สาขา หรืออาจจะส่งคนมารับเอกสารก็ได้นะครับ แล้วเราก็รอผลอนุมัติได้เลย ก็จากที่พูดมาผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีสินเชื่อของจริงที่ไหนให้คุณโอนเงินก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่าเปิดวงเงิน หรือค่าอะไรสักอย่างค่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าเกิดคุณต้องจ่ายเงินก่อนนิดเดียวอ่ะบาทเดียวอ่ะ คืออันเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ สินเชื่อของจริงนะครับกู้ไม่ผ่านคุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะโอเคป่ะแล้วก็วิธีระวังมิจฉาชีพนะครับผมขอเตือนคร่าวๆเลยนะคือมิจฉาชีพตอนนี้เขาชอบใช้สินเชื่อถูกกฎหมายมาเป็นตัวอ้าง บางทีก็เอาคลิปของผมมาใช้เอาคลิปของอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นมาใช้นะครับ ซึ่ง ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ <laughs> ช่วยไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุยผ่านไลน์ปั๊บเนี่ยบอกเลยว่ามิจฉาชีพนะสินเชื่อดีๆหลายๆตัวนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีการคุยผ่านไลน์ถ้าคุยผ่านไลน์จริงนะพนักงานจะบอกว่าถ้าเกิดคุณจะสนใจสินเชื่อนะครับให้ไปที่แอปนะครับให้ไปที่ธนาคารนะครับไม่คุยผ่านไลน์ไม่เอาผ่านไลน์นะครับไม่ได้ไม่ได้เขาจะไล่ไปที่อื่นเลย แต่ถ้าเกิดว่าบอกให้สมัครผ่านไลน์ส่งข้อความผ่านไลน์ส่งรูปภาพผ่านไลน์ปั๊บเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็มิจฉาชีพเนี่ย 100% นะครับเขาจะให้คุณโอนเงินก่อนนะครับจ่ายเงินก่อนคือเงินออกจากกระเป๋าคุณก่อนที่คุณจะได้รับเงินค่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละ มีข้ออ้างเยอะนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเจอมิจฉาชีพไม่ต้องตกใจนะครับเจอกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะ แค่บล็อกไม่ต้องไปคุยนะครับเขาจะข่มขู่คุณมหาลาเลยนะครับแต่ที่เขาข่มขู่เพราะเขาทำอะไรไม่ได้ไงเขาทำได้แค่ขู่จนคุณกลัวพอคุณกลัวปั๊บเนี่ย เขาก็จะไว้คุณโอนเงินให้เขาพอคุณโอนเงินให้เขาปั๊บเขาก็รู้ละอีนี่หัวอ่อนขู่อีกขู่อีกขู่อีกเดี๋ยวก็ได้เงินเพิ่มโอเคไหมดังนั้น ก็ ไม่อยากไปคุยจบนะใครมีปัญหามีคำถามนะครับกู้ไม่ผ่านแนะนำสินเชื่อให้หน่อยนะครับผมก็มีลิงก์มาแนะนำนะครับซึ่งลิงก์เนี้ยผมก็รวมคำถามที่แบบเจอบ่อยๆมานะครับคุณสามารถกดดูลิงก์แล้วอ่านข้อความแล้วก็กดปุ่มตามปุ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมก็จะมีแนะนำสินเชื่อนะว่าตัวไหนมันได้นะครับรวมถึงคนที่ไม่มีรายได้ด้วยซ้ำนะก็ยังมีวิธีสำหรับการหาสินเชื่อด้วยนะครับเนี่ยลิงก์เนี่ยช่วยคุณได้นะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ผมมีลูกแล้วผมไม่มีเวลาในการตอบคำถามตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบไลน์ที่ผมเคยคุยไว้นะฮะ ก็บอกตรงว่าตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆนะ ก็ภาระมันเยอะขึ้น ผมก็ต้องเอาภาระเอาครอบครัวก่อนนะครับถ้าเกิดครอบครัวมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ดีนะขอโทษด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกู้ไม่ผ่านนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับก็จะรบกวนนิดนึงนะครับสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ของผมเนี่ยผมก็จะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับเป็นอาชีพอิสระเนี่ยแต่รับเงินเดือนเข้าบัญชีธนาคารนะผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Money Thunder นะครับรู้ผลไวมากนะครับโดยตัวนี้ไม่จำเป็นต้องส่งสลิปเงินเดือนนะครับและสามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน Money Thunder เท่านั้นนะครับไม่สามารถสมัครช่องทางอื่นได้นะส่งแค่ e-statement ของธนาคารเพียงคุณมีเงินเข้าบัญชีเท่านั้นเองนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับกดที่ล่างคลิปนี้เลยนะหรือเป็น Extra ใน True Money Wallet ก็ได้นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็นิดนึงนะครับสำหรับ Pay Next Extra นะครับฝากพิมพ์ ASC 00001 ที่อ้างอิงพนักงานด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะส่วนใครมีสลิปเงินเดือนนะครับไม่ว่าจะรับเงินสดหรือรับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับแต่เงินเดือนไม่เยอะมากนะครับรายได้ต่ำกว่า 10,000 บาทเนี่ยผมแนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับมันช่วยคุณได้เยอะจริงๆนะครับก็คือ Promise กับ A-Money แล้วถ้าเกิดใครมีรถเป็นของตัวเองนะครับมีรถเนี่ยมันเท่ากับมีเงินเลยนะแนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับ ttb Drive นะครับลงทะเบียนแล้วไม่เกิน1ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมีคนติดต่อมาในเวลางานนะครับและถ้าเกิดว่าคุณทำตอนเช้าเนี่ยอาจจะได้รับเงินภายในวันเลยก็ได้นะลงทะเบียนที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับเงินติดล้อนะครับลงทะเบียนทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนติดต่อไปหานะยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับโฆษณาอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจจะสมัครเนี่ยก็ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ